สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่
Sunshiro Channel ครับ
วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ Carnival Magic นะครับ เมืองเห็นเวทมนต์แห่งนี้สวยงามมาก อันนี้เป็นทางเข้านะครับ ที่เราต้องซื้อบัตรเข้าไป อันนี้หลังจากที่เราซื้อบัตรเข้ามาแล้วนะครับโอ้ดูสิซัน สวยไหม
อู้ สวยมากเลย
อันนี้แจกบัตรกันทุกคนเลยนะ ทางเข้าเราต้องสอดบัตรเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เออ แล้วหลังจากนั้นพี่ก็จะให้เราเข้าไปนะครับ
ใช่
อ่านี่เราเข้ามาแล้ว ตรงนี้จะเป็นโซนแผนที่หรือเปล่า ใช่แล้ว เป็นแผนที่
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ไว้เป็นแผนที่เข้าไปดูในงาน ตรงนี้จะเป็นโซน theater นะครับ จะมีงานแสดงใหญ่เป็นไฮไลท์ของงานนี้ แต่เขาจะไม่อนุญาตให้โทรศัพท์เข้าไปนะครับ ต้องเอาโทรศัพท์ไปฝากนะครับ อันนี้เราจะเดินทะลุไปก่อน เพราะเรายังไม่ได้ทานข้าวเลย ที่นี่มีบุฟเฟ่ให้เราทานด้วยนะครับ นี่เราตรงทะลุเข้าไป เราจะพาเพื่อนๆดูภายในก่อนครับ ซึ่งสวยงามมาก สวยไหมซัน
สวยมากเลยอ่ะ
เออ อันนี้เราเดินทะลุไป อันนี้เป็นพวกเกมนะครับ มันจะมีเกมให้เราเล่นด้วยนะ โอ้ดูสิ ดูคนคึกคืนมากเลย
โอ้โห
อือหืออ่า มีของเล่นเยอะแยะเลย ระหว่างทางเราเจอพาเลทพอดีครับ
โอ้โห
โอ้โห ดูพี่ๆดิ อืม ดูปั่นจักรยานล้อเดียวครับ ค่อนข้างยากนะ เด็กๆคนไหนทำได้บ้างเนี่ย
เขาฝึกมาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ เขาฝึกมา มาโชว์ พาเลทค่อนข้างยาวนะทุกคน อืม โอ้ย ตรงนู้นอะไรมาน่ะ
เฮ้ยช้างยักษ์
ช้างยักษ์ อุ้ย พี่แจกอะไรเนี่ย
เฮ้ยขนม
แจกขนม อุ้ย มีนได้อะไรอันยาวยาว มีนได้อันยาวนะทุกคน
แท่งขนม
ให้ขนมเหรอ อุ้ย ช้างมาอีกแล้ว
อุ้ย
อุ้ย เล่นลูกบอล อุ้ย
บอล
พี่ๆแจกลูกโป่งด้วยนะทุกคน ว้าว โอ้ ซันยังไม่ได้ เดี๋ยวพี่เขาก็มาให้อยู่ดี อันนี้เป็นช่วงท้ายของพาเลทนะครับนี่
เพราะเขาให้ทุกคนแต่ว่าถ้าใครไม่อยู่ตรงขอบขอบแล้วเขาจะไม่ได้เลย
ใช่ อันนี้ซันได้แล้ว อุ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ย เขาไปเล่นกันไหม
อืม
อุ้ย ดูดิ
เอ๊ะ
มันเอาตัวอะไรเนี่ย ขนไก่มาจักกะจีท้องนี่เอง และไอ้ตัวนี้มันก็ร้อง โอ้ อ่ะ ไปดูต่อ วันนี้เป็นโซนขายของแล้วเนี่ย อันนี้เขาขายของนะครับแต่เรา
อันนี้เขาขายชุดนอนด้วย
ใช่ แต่เรายังไม่เข้าไป เพราะเราจะไปทานข้าว ทางทานข้าวนั้นสูงมากเลยทุกคน บันไดเลื่อนสูงมาก
<laughs> โอ้
อันนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ ข้างในมันอลังการมากเลย สวยงามมาก ประดับประดาได้สวย ดูสิ ใหญ่มากเลย
ขนาดโต๊ะเก้าอี้ยังมีสีเนี่ย
อันนี้เรานั่งโต๊ะที่ บี เก้าห้า นะ เราก็ต้องนั่งตามที่นั่ง
มีเก้าห้าเหรอ
เออ นี่ไง เจอละโต๊ะเรา ดูสิทุกคน มันใหญ่จริงๆ และด้านข้างเนี่ยจะเป็นโซนอาหารทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้โห
เราสามารถเลือกทานร้านไหนก็ได้หยิบมาได้เลย
โอ้ยมีนกยุงด้วย
ใช่ มันเป็นนกยูง อันนี้เราจะเร่งนะครับ ให้ดูว่ามันใหญ่จริง อันนี้เร่ง speed หก เอ็กซ์ นะครับ ความเร็ว หก เท่านะครับ โอ้โห
เฮ้ยมันมีสองตัวนี่
ใช่ มันมีหัวกระท้าย อันนี้ให้ซันพาดูอาหารนะครับ อาหารที่นี่มีเยอะจริงๆ เป็นอาหารนานาชาติใช่
มีสีด้วย
มันเป็นอาหารนานาชาตินะ มีทั้งไทยเทศ แล้วมีอินเดีย มีมุสลิม มีเนื้อ
มีหลายจากหลายที่เลย
ใช่ มีขนมหวาน
อู้
อู้ น่ากินมากเลย ของทอดก็มีนะ เยอะแยะเลย อันนี้พริกนะ พริก โอ้ นี่น้ำ dressing ครับ นี่น่าจะเป็นสลัด นี่ไง สลัดจริงๆด้วย
อู้ สลัดหมดเลย
เออ อันนี้ก็สลัดนมปัง
อันนี้เขาชอบแบ่งประเภทเนาะ
เออ อันนี้ได้ถึงเวลากินละ ซันกินซุปนะครับ อุ้ย อันนี้ห้องน้ำนะทุกคน ห้องน้ำก็เป็นไฮไลท์เลยดูสิ อึไปนี่มีแสงด้วยนะ
ชักโครก
ถ้าใครนั่งอึอยู่ <laughs> โอ้ยแสงนะที่นี่เขาแจกคาถาด้วยนะทุกคนคาถาจะเป็นแบบนี้นะ ก็เด็กเล็กจะได้ฟรีนะผู้ใหญ่จะไม่ได้นะเอาไปจี้แล้วมันจะมีเกมมินิเกมให้เราเล่นฟรีนะครับมีบางจุด
อันนี้มันจะเป็นเสียงเบบี
ครับไหนทุกคนเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะ อ่าอีกด้านหนึ่ง โอ้ อ่าอันนี้เป็นอะไรเนี่ยซัน
เออ
เราลองไปดูกันไหม
อืม
เออเดี๋ยวลองเข้าไปดูซิมันมีอะไรเนี่ย เอาลองจี้อย่างดิ ปุ๊บปุ๊บข้างบนมีอะไรอุ้ยอะไรตกลงมา
ปื๊ ด ลูกโป่ง
โอ้เขาปล่อยลูกโป่งลงมาให้เรานี่เอง โอ้โห
มันเป็น
อ่ะ ดูสิ
อันนี้เขาแถมแล้ว
ตาจัสมินตาจัสมินอันนี้เขาแถมไว้ให้เราเล่นเกมใช่ไหมเด็กๆก็จะมาเล่นได้เรื่อยๆไม่ไม่จำกัดนะ โอ้ลงมาอีกแล้วของมีนได้สีแดงเหมือนกันรู้ไหมเราเล่นเป็นเป็นสิบทีกันเลยใช่ไหมเอามาฝากรวมๆกันไว้ตรงนี้
เอ้า ใช่
ส่วนตรงนี้จะเป็นเครื่องเล่นนะครับทุกคนเครื่องเล่นนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับเราต้องไปซื้อวงแหวนห้าร้อยบาทนะครับถึงจะเล่นได้ทุกจุด
มันคือวงแหวนเหรอ
ครับมันจะไว้ใส่แขนอุ้ยอันนี้จะเป็นของเล่นที่เราสามารถเล่นได้แต่จ่ายเงิน
อันนี้ก็ต้อง จ่ายเงินเพิ่ม
เพื่อให้ได้ของรางวัลนะโอ้อันนี้เล่นฟรีครับทุกคนตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ยมันจะดิ้นใช่ไหม
อันนี้ ถ้าเราเปิดเครื่องแล้วไปกดตรงนั้นมันก็จะเล่นเครื่องให้
เออนี่ไงมันดิ้นนี่ไงมันมีสองข้างใช่ไหม
ใช่
เอออันนี้ก็เหมือนกันอันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยดูสิ
แต่ถ้าเราปิดเครื่องมันก็ทำงานได้นะ
อ่ะแล้วอันนี้อะไรเนี่ยมีอะไรข้างในไหมไม่มีมันเป็นแค่ของโชว์เฉย
เอา
เอ อโอ้ต่อไปอันนี้เรามาถ่ายรูปเพื่อเล่นเกมอันต่อไปนะทุกคนเพราะมันต้องใช้รูปด้วยเกมต่อไปเนี่ย อันนี้ถ่ายรูปก่อนนะ คลิก อ่าได้รูปซันหรือยังได้หน้าซันแล้วกดโอเคไปต่อเลยอ่ะเรามาเล่นเกมนี้นะเกมนี้ต้องใช้หน้าคนนะ หน้าคนที่ถ่าย หืมติดแล้วได้อะไรเนี่ย
ตีละมันเอ้ยมันจะเล่นให้ดูอันนี้มันจะเล่นให้ดู
เฮ้ยอะไรลงมาน่ะ ปุ๊บดึงอะไรขึ้นไปเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยหน้าซัน
เอ้ย <laughs>
<laughs> โอ้ยหน้าซันขึ้นไปนู่นเลย
เอ้ยแต่มันสะท้อนแสงด้วย
นี่ไงเราต้องถ่ายรูปก่อนถึงจะมาเล่นเกมนี้ได้เนาะ เฮ้ยนี่เอาเอามันเป็นหอนาฬิกาหรือเปล่านะอันนี้เป็นเกมที่เขาต้องเสียเงินเล่นนะทุกคนแต่เราไม่รู้เราก็มาปาเล่นนะครับถ้าเราปาได้เราก็จะได้ของรางวัลอันนี้พี่ไม่อยู่เราก็เลยลองปาเล่นดูนะโอเค อ่าอันนี้อะไรเนี่ย
นี่เรานึกว่าฟรี
อันนี้อะไรเนี่ยมินติสสิจัสมินโอ้ข้างบนมันดิ้นเห็นไหม แนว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  โอ้ ไปดูตอนต่อไปอ๋ออันนี้ก็เสียตังค์เหมือนกันนะทุกคนเพื่อให้ได้ของ
เสียตังไปจระเข้กดกดแล้วมันจะเด้ง
ใช่ อันนี้เล่นฟรีทุกคนเฮ้ยมีช้างออกมาเต้นนะทุกคน
<laughs> เอ้ยแต่มันเป็นตุ๊กตานี่
เฮ้ยมันตู้เพลง มันตู้เพลงอันนี้อะไรอะซัน
เอ้ยมันเป็นตู้น้ำนี่
เฮ้ย ตืดโอ้มันมีเสียงคำรามมาทุกคนดังมาก
เสียงโจ๊กเกอร์หรือเปล่า
เออเป็นเสียงอะไรสักอย่างคำรามดังมากโอ้นี่เป็นแสงไฟนะอันนี้ก็เป็นเกมนะ
แต่นี้ต้องเสียตังค์เพิ่ม
โอ้ ครับโอ้คนนี้เขาเล่นได้ตุ๊กตาด้วยทุกคนเฮ้ยเล่นนี่อะไรเนี่ย โอ้ยไฟ
โอ้ย ตอนแรกมันแบบดูดิ
มืดๆใช่แล้วพอเรากดปุ๊บมันก็จะดิ้นดิ้น
มันนิ่งๆอ่ะเออ มันจะเปลี่ยนสีด้วยสิ
ใช่มันจะเปลี่ยนสีอันนี้เล่นลูกโป่ง
เฮ้ยเนี่ย ได้ลูกโป่งสีเหลืองละ
อ่าต่อไปเราไปโซนต่อไปนะโซนที่เขามีการแสดงไฟ เขาตกแต่งด้วยไฟมหาศาลเลยทุกคน
โอ้โห
โอ้ดูสิสวยมากเลย อ่าเรามาถ่ายรูปกันหน่อยส
ร้านนี้เขาต้องเสียตังค์เยอะมากเลยถ้าให้สันเดานะ
ิ เออถ้าเขาลงทุนนะเขาใช้เงินมหาศาลเลยอันนี้เราลงมาด้านล่างนะทุกคน
เดี๋ยวเขาสร้างเองนะ
มาถ่ายแบบใกล้ๆ อ่านี่มีทำไรเนี่ย โชว์สองนิ้วหน่อยสิระหว่างทางจะมีพี่ๆคอยทักทายเด็กๆอยู่นะครับอุ้ยซันทำท่าอะไรอ่ะ <laughs> เออโอ้ยอันนี้เป็นคล้ายๆอาหรับเลยทุกคนสวยมากเลย
แล้วอันนี้ก็ทางลงเราหรือเปล่าเฮ้ยมันเปลี่ยนสีด้วย
อุ้ย ใช่โอ้นี่เหมือนดินแดนมหัศจรรย์เลยทุกคนมันเรืองแสงต้นไม้เรืองแสงหินยังเรืองแสงเลยทุกคนเข้าไปดูใกล้ๆสิ โอ้โห ดูสิเหมือนเราทะลุเข้ามาในมิติ
ที่นี่ไม่มีสีเลยอ่ะ
ใช่อุ้ยอันนี้เป็นห้องน้ำนะทุกคน
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเป็นอีกแบบนึงเป็นกบนะพ่นน้ำด้วย
กบเรืองแสง
โอ้โหห้องน้ำยังสวยทุกคนเนี่ยพ่นน้ำออกมากบ โอ้พ่นฉี่ออกมาผมรู้
<laughs>
อ่าเรามาเดินเที่ยวต่อโอ้ยขอถ่ายรูปกับมาม่าหน่อยสิยังไม่มีภาพถ่ายคู่เลย เอ โอ
โอ้ย
้ยดูสิเป็นเห็ดเลยมันใช่เห็ดไหมเนี่ยเหมือนเห็ดเนาะอุ้ยน้ำตกน้ำตก
เอ้ย เนี่ย น้ำตก
นี่น้ำอะไรอ่ะอุ้ยซันลงไปเล่นน้ำ
เออไม่รู้
อันนี้เป็นอะไร
อ้าสไลเดอร์ที่เห็นเขาเล่นกันเนี่ย
สไลด์วู บ ใช่อามีนมาเล่นด้วยสิ ดูมีนสไลด์ลงมานะ one two go
ว้าว
ขออีกทีสิ หวานหวายมินไปไม่ถึงสันก็ลงมาแล้วโอเค หุยดูดอกตรงนี้สิ ไฟสวยมากเลยทุกคน
เอ๊ะอะไรมีอะไรอ่ะดูสิ
โอ้ โอ้มันเป็นหลอดไฟใช่ไหมหรือมันเป็นแสงไฟ
ไม่รู้นะ
เออ
เฮ้ย
ดูสิทุกคนหัวเป็นเปลืองเปล่งแสงหมดเลยอุ้ยอันนี้มันเรืองแสงทุกคนดูฟันมินสิยี่เรืองแสงเลยฟันซันด้วย <laughs> อู้ฟันหมาม้าดูดิฟันหมาม้าก็เรืองแสงอุ้ยอันนี้อร่อยเนี่ย
ฟันมันแบน
เฮ้ยนี่เป็นภาพ
โอ้ย
ภาพดิ้นดิ้นโอ้โหสวยมากเลยทุกคน
ถ้าเป็นดินแล้วอันนี้กระจกมันก็จะไม่มีสิ้นสุด
ใช่ มีที่ให้ดูเป็นสิบสิบจุดเลยนะทุกคน
แต่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่ามันจะเปลี่ยนลายไปด้วยนี่เป็น the flower แล้วนี่เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มันดูแปลกๆนะ
อันนี้เหมือน star เลยเหมือนดวงดาวเลยเนาะ
วู้
สวยมากเลย อันนี้อะไรเนี่ยอ่ะอุ้ยอันนี้ให้หมาม้าดูสิหมาม้าส่องอะไรอยู่อันนี้ก็เป็น
เอ้ย
flower ป่ะ เหมือน flower เลยนะ
ใช่
อ่านี่ดอกทานตะวันเยอะไปหมดเลย มัน
เอ้ามันมีอันหนึ่งเสียไม่ใช่หรอดูดิ
มันเต้นมันโชว์ตูดอยู่นั่นไงโชว์ตูดเรายังไงหันตูดมาให้เรา
มันมันพังนี่
เออมันหันหน้าเข้าไปข้างในนู่น อ่าโซน pineapple หูยสวยมากเลย pineapple อันใหญ่ อ่า
ใหญ่เบลเทอร์เลย
เฮ้ยนี่อะไรไฟไฟวิ่งตามไม่ทันสิ ติ๊ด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 โอ้สวยมากเลยโอ้
เฮ้ยมันเหมือนรูปรูปหอย
มันหนีขึ้นไปข้างบนแล้ว
แล้วเดี๋ยวมันก็ลงมา
ลงมาทันไหมทันไหมว้า
อ่ะ
โอ้ เดินตามเดินตามเดินตาม อืม
ตึ๊ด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 
ตึ๊ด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  อ่าโซนต่อไปนี่มันเป็นโซนเหมือนวัดอิสลามเอ้ยไม่ใช่วัดวัดแขกนะทุกคน
เอ้ยวัดแขกเหรอ
ดูสิ มันจะดูเหมือนวัดสักนิดนึงอันนี้เป็นโซนภายนอกนะอันนี้ก็ดอกมาเยอะอุ้ยดูนกยูงสิสวยมากเลย
นกยูง
ว้าว
นี่
อ่ะอันนี้โซนริมน้ำนะอุ้ยดูเก้าอี้สิซัน
เก้าอี้ไม่เคยขาดแสงเลยดูดิ
เออมันเปลี่ยนแสงด้วยนะเวลาเรานั่งด้วยเออ
เฮ้ยแล้วด้านในมันเป็นแท่งแท่งแสง
ครับอันนี้มาถ่ายรูปก่อนกลับกันนะทุกคนสวยมากเลยที่เนี่ย
มันเขียนว่า Carnival Magic
โอ้ยอันนี้อะไร
ถังขยะ
ถังขยะโอเค
ถังขยะยังมีแสงเลยดูสิ
ครับอย่างที่บอกไปนะครับในคลิปจะไม่มีงานไฮไลท์ที่เราเข้าไปดูใน theater เพราะเขายึดโทรศัพท์เราไว้นะครับต้องเอาไปฝากไว้ไม่ให้เราถ่ายครับเป็นไฮไลท์จริงๆสวยมากสันชอบไหมในไฮไลท์ที่ theater
อืมชอบ
โอ้มันเป็นพาเลทใหญ่ครับทุกคนโอเคครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe
Sunshiro Channel ไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
จิ๊บ